กรมชลประทานแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาค่ะจะทยอยปรับการระบายน้ำเป็น 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนื่องจากยังคงมีฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำค่ะจากรายงานสถานี C2 ที่จังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 1,332 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแนวโน้มยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะก่อนที่จะไหลมารวมกับน้ำที่มาจากแม่น้ำสแกกรังทำให้ระดับน้ำบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยายังคงสูงขึ้นนะคะแต่ว่าการปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเป็น 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็มีผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นด้วยจากปัจจุบันน่าจะเพิ่มสูงสักประมาณ 60 เซนติเมตรถึง 1 เมตร 70 เซนติเมตรค่ะก็ต้องแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงริมน้ำบริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ติดอยู่กับแม่น้ำน้อยตรงนี้เฝ้าระวังน้ำกันเลยค่ะเพราะว่าจะเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ